อ่านตำราหลวงตาก็เคยอ่านมาแล้ว เรียนมาแล้วจำมาแล้ว นั่นเรียกว่าเรียนตำราอ่านตำรา จดจำมาจากตำรา แต่เมื่อออกมาทางภาคปฏิบัติแล้วมักจะอ่านความจริง ปฏิบัติเพื่อความจริงเพราะตำราชี้เข้ามาหาความจริง ตำราเป็นเหมือนกับแปลนบ้านแปลนเรือนของเรา <coughs> จะปลูกหลังใดชนิดใด สูงต่ำกว้างแคบกี่ห้องกี่หับแปลนจะบอกเรียบร้อยทุกหลัง ผู้ปลูกบ้านนั่นละ ปลูกตามแปลนที่จะเอาบ้านหลังขนาดไหนขนาดไหนกี่ห้องกี่หับความสั้นความยาว ก็ปลูกไปตามแปลนที่ชี้บอกแล้วโดยถูกต้อง การปลูกบ้านโดยถูกต้องตามแปลนแล้วจะสำเร็จเป็นรูปร่างขึ้นมาโดยสมบูรณ์ไม่มีที่ต้องติ <coughs> นี่แปลนที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ คือแปลนนรก แปลนเปรตแปลนผี แปลนสวรรค์ มีกี่ชั้น แปลนสวรรค์6ชั้น แปลนพรหมโลก16ชั้นแล้วก็ก้าวเข้าสู่แปลนนิพพาน นี่เรียกว่าแปลนที่แสดงไว้แล้วว่าการดำเนินอย่างไร จึงจะถูกต้องตามแปลนใด <coughs> แปลนนรกก็มี ผู้จะทำความ ผู้จะไปนรก ถึงไม่บอกว่าจะไปนรกก็ตามแต่ทำแปลน ดำเนิน ตามแปลนแห่งนรกแล้วก็จะถึงนรกได้เอง เช่นการทำบาปทำกรรมประเภทต่างๆตั้งแต่บาปเล็กๆน้อยๆ <coughs> จนกระทั่งถึงบาปที่หนักมากที่สุดได้แก่อนันตริยกรรม คือฆ่าบิดาหนึ่ง ฆ่ามารดาหนึ่ง ฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง ทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายก็ตามเพียงได้รับความลำบากเท่านั้นหนึ่ง ยุแย่สงฆ์ที่มีความพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยหลักธรรมหลักวินัย ให้แตกกระจัดกระจายเรียกว่าเป็นสังฆเภททำลายสงฆ์หนึ่ง ใน กรรมห้าประการนี้เป็นกรรมที่หนักมากในบรรดากรรมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงทรง ชี้ขาดลงมาเลยว่า กรรมทั้งห้าประการนี้จะเป็นกรรมใดกรรมหนึ่งก็ตามมีความหนักมากเท่าเท่ากัน หากว่ายังพอมีสติสตัง อยู่บ้างให้รีบหักห้ามต้านทานทันทีอย่าได้ทำเป็นอันขาดนี่เป็นความเด็ด ในพระโอวาทของพระพุทธเจ้า เพราะทำลงไปแล้วอย่างไรก็ไม่อยู่ นี่เรียกว่าสร้างแปลนนรก หลุมใหญ่ที่สุดเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งแห่งมหันตทุกข์ของนรกหลุมนี้ ผู้ที่สร้างแปลนแบบนี้ จะเรียกว่า จะเป็นผู้ก้าวเข้าสู่นรกหลุมนั้นโดยแน่นอน นี่เรียกว่าทางการสร้างคือการทำความชั่ว ประเภทต่างๆถ้าทำความชั่วอย่างหนัก แล้วรองลงมาก็ฆ่า ครูอาจารย์ฆ่าผู้มีบุญมีคุณ สัตว์มีบุญมีคุณโทษก็รองลงหนักลงมาลงกระทั่งถึงฆ่าสัตว์ทั่วไป นี่โทษก็หย่อนลงมาหย่อนลงมา แต่การฆ่า การทำลาย ห้าประเภทนี้เป็นกรรมที่หนักที่สุดเรียกว่าผู้นี้กำลัง สร้าง บาปสร้างกรรม เหมือนเขาปลูกบ้านปลูกเรือน แต่นี้สร้างบาปสร้างกรรมเพื่อลงนรก จะไม่เคยเห็นนรกก็ตาม แต่เมื่อเดินไปตามแถวทางที่ท่านบอกไว้ว่าอย่าไปอย่าไปนี่ยังฝืนไปอยู่แล้วจะต้องตกนรกหลุมนั้นแน่นอนไม่เป็นอื่น เพราะไม่มีใครที่จะ เลิศเลอยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าในการ ตรัสพระโอวาททุกบททุกบาท แม่นยำ ท่านจึงแสดงไว้ว่าเอกนามจริง หนึ่งไม่มีสองคืออะไร คือพยานอย่างทราบของพระพุทธเจ้า เมื่อได้อย่างทราบอย่างได้แล้วไม่เป็นสอง เช่น นรกที่ว่าหลุมที่ให้โทษหนักที่สุดนี้พระองค์ก็ทรงรู้ทรงเห็นอย่างทราบตลอดถึงผลแห่งกรรมและสัตว์ผู้ที่ทำกรรมจะไปตกนรกหลุมนี้ ไม่มีเคลื่อนคลาด เพราะฉะนั้นใครทำลงไปก็ตามจะไม่ผิดจากพระโอวาทที่ทรงแสดงไว้นี้ต้องตกนรกหลุมนี้แน่นอนนี่ เรียกว่าทางเดินของความชั่วถึงสถานที่ชั่วเป็นอย่างนี้ ท่านก็บอกไว้ว่าอย่าทำ แล้วย่นลงมากรรมประเภทใดก็ต้องเป็นบาปตามประเภทของกรรมแต่หนักเบามากน้อยต่างกันไม่เหมือนกรรมห้าประเภทนี้ รวมทั้งหมดนี้เรียกว่าการสร้างกรรมเพื่อลงสู่นรกหลุมนั้นๆที่เป็นไปตามหน้าแห่งกรรมหนักเบาของตน พระพุทธเจ้าก็ทรงห้าม ทุก หลุมของนรกทุกประเภทแห่งกรรมที่ทำว่าหนักเบามากน้อยต่างกันอย่างไร นี่เป็น <coughs> แผน แบบแปลน ทางเดินของความชั่ว เราขอพูดเพียงย่อๆเท่านี้ ขอให้ไปพินิจพิจารณาแยกแยะออกไปเอง รวมแล้วเรียกว่าอย่าพากันทำบาป ถ้าทำบาปแล้วจะลบล้างมาลบนรกไม่ได้ลบล้างบุญ ลบล้างบาปที่ตนทำลงไปแล้วนั่นไม่ได้ เพราะคำว่าการทำบาปก็ดีทำบุญก็ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำคัญมั่นหมายของผู้หนึ่งผู้ใด แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้ทำโดยถ่ายเดียวเท่านั้นเป็นของแน่นอนที่สุด ไม่มีที่แจ้งไม่มีที่ลับ ที่แจ้งเป็นอันหนึ่งที่ลับเป็นอันหนึ่ง ไม่มา กีดขวางการทำชั่ว ไม่ให้ตกนรกได้การทำชั่ว ทำเกิดขึ้นจากผู้ทำจึงไม่มีที่แจ้งที่ลับ เรารู้เองเห็นเองในการกระทำของเรา ที่แจ้งอยู่กับหัวใจของเราผู้สร้างบาปสร้างกรรม ไม่ได้อยู่กับ ที่แจ้งที่ลับสถานที่นั่นที่นี่เหมือนโลกทั่วๆไปแต่ขึ้นอยู่กับหลักธรรมชาติของผู้ทำกรรม ไม่ว่าทำกรรมดีกรรมชั่ว <coughs> ขึ้นอยู่กับการกระทำอย่างเดียวนี่พูดถึงเรื่องแปลนแห่ง ทาง นรก แปลนแห่งความทุกข์ทั้งหลาย พูดย่อๆอย่างนี้ที่นี่แปลนแห่งความดีทั้งหลายตั้งแต่ขั้นมนุษย์เราขึ้นไป ถึงสวรรค์ชั้นพรหมเทวบุตรเทวดาเป็นชั้นๆเพราะสวรรค์ก็มีหลายชั้นตามลำดับแห่งบุญกรรมของผู้มีมากน้อยจะไปเสวยอยู่ในชั้นนั้นๆจนตลอดถึงพรหมโลก นี่ เรียกว่าแปลนสถานที่อยู่ ของผู้สร้างคุณงามความดีทั้งหลาย มีการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนา รวมใจ ใหญ่ๆนี้เป็นสามประเภท คำว่าทานนั้นไม่มีประมาณ <coughs> ให้มากให้น้อยให้สถานที่ใดบุคคลใดกับสัตว์ตัวใด เรียกว่าให้ทานทางนั้นเป็นการสร้างความดีเรียกว่า สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างหอปราสาทสร้างเรือนใจอันดีงามเหมาะสมแก่ตนเป็นลำดับไป <coughs> การรักษาศีลก็เหมือนกัน ศีลประเภทของฆราวาสเรา ที่ควรเป็นพื้นเพแก่ชาวพุทธของเราก็มี5 ข้อ ตั้งแต่ปานาขึ้นไปถึงสุรา นี่ ท่านให้รักษาท่านไม่ให้ทำลาย เพราะเรามันเลยทำลายแล้วเวลานี้ชาวพุทธของเรา เลยทำลายศีลไปแล้ว ก็พูดได้ว่าชาวพุทธเราไม่มีศีลติดตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงควร มาปะมาชุม ตัวของเราให้พอดูได้ ว่าควรมีศีลข้อใด ที่เป็นความจำเป็นมากที่สุดใกล้ชิดติดพันกับตัวเองที่สุดกับครอบครัวที่สุด และเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดกระทบกระเทือนใจมากที่สุดคืออะไร ให้เรารักษาศีลข้อนั้นให้แน่นอน ส่วนศีลข้ออื่นก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันแต่ไม่ค่อยจะ กระทบกระเทือนกัน ได้ง่ายยิ่งกว่าศีลข้อที่สาม ศีลข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจารนี้กระทบกระเทือนได้ทุกหย่อมยาก ไม่เลือกกาลเลือกเวลาศีลข้อนี้เป็นฟืนเป็นไฟแก่ผู้ล่วงเกินแก่ผู้ทำลายศีลข้อนี้ จึงควรให้ศีลข้อนี้มีติดตัวแนบสนิทอยู่กับเราทุกคน ให้มีศีลข้อนี้ไว้ให้มั่นคง เช่นผัวก็ให้มีผัวเดียว เมียให้มีเมียเดียว อย่าไปเสาะแสวงหาสองผัวสามเมียขึ้นมา นี่คือกองไฟเผาไหม้โลกดินแดนเผาไปได้ทุกครอบครัวทุกคนถ้า ทำลายศีลข้อนี้แล้วเป็นไฟขึ้นมาทันทีทุกคนทุกครอบครัวเย่าเรือน ทุกหญิงทุกชาย จึงเป็นศีลที่ ติดแนบสนิทอยู่กับสังคมที่จะได้รับความกระทบกระเทือนจากกันอย่างง่ายดาย นี่ให้ถือให้เด็ด ศีลข้อนี้ถือให้เด็ด การล่วงเกินศีลข้อนี้มีโทษอย่างไร เราถึงชอบนักชอบหนาชอบล่วงเกินศีลข้อนี้ ไม่ว่าที่ไหนชาวพุทธเรา มักจะ ล่วงเลยทำลายศีลข้อนี้เป็นประจำจนกลายเป็นนิสัย หาขอบเขต ไม่ได้ เนี่ย แล้วเราไม่เห็นโทษของมันบ้างเหรอ เราควรจะยกเข้ามาเทียบเคียงใกล้ๆให้เห็นโทษแห่งการทำลายศีลข้อนี้ เอายกสมมุติขึ้นมาใกล้ๆให้เห็นต่อหน้าต่อตากันนี่แหละ เอาผัวกับเมียมีความรักกันขนาดไหน เมียรักผัวขนาดไหนผัวรักเมียขนาดไหน ฝากเป็นฝากตายทุกสิ่งทุกอย่างประหนึ่งว่าอวัยวะและลมหายใจอันเดียวกัน อยู่ๆให้มีผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าเป็นเมียเราก็ให้มีผู้ชายผู้ใดผู้หนึ่ง เข้ามาฉุดลากเมียเราไปเสพต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ แล้วสองชายสามชายมาแย่ง เสพเมียของเราคนเดียวต่อหน้าต่อตาของเรานี่เอาเพียงสองสามผู้ชายเท่านั้นแหละอย่าเอามาก เพียงเป็นภาพพจน์ มาวาดให้เราทั้งหลายได้ทราบโทษแห่งการล่วงเกินทำลายศีลข้อนี้มีความรุนแรงขนาดไหน เพียงเอาผู้ชายสามคนมาแย่งเอาเมียของเรา ไปเสพไปสมต่อหน้าต่อตาเราเมียต่อหน้าต่อตาเรานี่แหละ พูดแล้วก็สาธุพูดอย่างเป็นความจริงไม่สะทกสะท้าน ถ้าเป็นเมียหลวงตาบัวแล้วผู้ชายคนใดเก่งให้มาอย่าว่าแต่มาสามคน เช่นอยู่ในสระบุรีนี่ให้มาหมด ทั้งสระบุรีนี่ขึ้นชื่อว่าผู้ชายแล้วให้มา หลวงตาบัวจะคิดย่อท้อกลัวผู้ชายเหล่านั้นที่จะมาแย่งเมียไปเสพต่อหน้าต่อตานี้เนี่ยนี้ไม่มีทาง ใครอย่าคอขาดให้เข้ามาเลย เอาคอขาดทุกคน หมดในสระบุรีนี้ถ้าใครยังทะลึ่งเข้ามาอีกจังหวัดไหนทะลึ่งเข้ามาจะมาแย่งเอาเมียหลวงตาบัวไปเสพสมต่อหน้าต่อตานี่ถ้าอยากคอขาดเพิ่มเติมเขาอีกไม่มีประมาณแล้วให้มา นี่ ที่นี่พูดถึงเรื่อง <coughs> ผู้หญิงก็เหมือนกัน ใครมาผู้หญิงใดมาแย่งเอา ผัวของเราไปอีกละเอาอีกแบบเดียวกัน เหมือนกันน้ำหนักเท่ากันเป็นไฟมลายกันเผาโลกขึ้นทันทีทันใดนี่คือโทษแห่งการล่วงเกิน ทำลายศีลข้อนี้ วาดภาพพจน์ให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่า โทษของมันมีความรุนแรงขนาดไหนคิดดูตั้งแต่หลวงตาบัวนี่บวชเป็นพระมายังไม่เคยคิดแม้สัตว์ตัวหนึ่งไม่เคยทำลายด้วยเจตนาเลยขนาดนี้แต่เวลามีใครมาแย่งเมียหลวงตาบัวนี่ฟังที่น่ะ คอขาดไปตามๆกันหมดนั่นฟังที่มันรุนแรงขนาดไหนหัวใจความผูกพันต่อกันระหว่างสามีภรรยา แล้วยังจะมาทำลายกันต่อหน้าต่อตานี้ยังไงก็ พังพินาศทันที นี่ละโทษแห่งการล่วงเกินศีลข้อนี้ เป็นโทษถึงขนาดนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนบังคับเอาไว้เพื่อรักษาหัวใจกัน รักษาน้ำใจกัน ให้มีความสงบเย็นฝากเป็นฝากตายกันไม่ว่าผัวเขาเมียเรา <coughs> ใครมีของใครก็ถือว่าเป็นของตนเป็นอวัยวะของตนสิ่งอื่นใดไม่มีคุณค่าไม่มีน้ำหนัก ไม่มีความรักชอบฝากเป็นฝากตายกันกับเหมือนกับคู่ครองคือสามีภรรยาฝากเป็นฝากตายต่อกัน ท่านจึงให้รักษาความ แน่นแฟ้นความรักความสนิทสนมกลมกลืนความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไว้ด้วยศีลข้อนี้ นี่แหละเป็นยังไงศีลมีคุณค่าไหมมีความสำคัญไหม ถ้ามันมีความสำคัญก็ลองทำดังที่ว่าสิโทษจะปรากฏขึ้นมาทันทีทันใด นี่ละ <coughs> โอวาทของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้เพื่อรักษาน้ำใจของโลกให้อยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุขไม่ให้มีฟืนมีไฟเผาไหม้กันทั้งเป็นทั้งเป็นดังที่กล่าวมาแล้วนี้ เนี่ยศีลข้อนี้เป็นสำคัญอยู่มาก ศีลข้ออื่นก็สำคัญไปคนละทิศละทางแต่สำคัญที่มันเกี่ยวโยงกันตลอดเวลาไม่ว่าที่ไหนๆคือศีลข้อนี้ มักจะทำลายกันอยู่ตลอดเวลา <coughs> นี่พวกเราชาวพุทธอย่างน้อยให้มีศีลข้อนี้ไว้บังคับ ความประพฤติจิตใจของตนให้ดี มีความฝากเป็นฝากตาย <coughs> จะมีกี่หญิงกี่ชายก็ตาม อย่าไปสนใจใยดีกับสิ่งนั้นนั่นคือฟืนคือไฟทั้งนั้นเป็นคุณ เพียงเมียของเราคนเดียวผัวของเราคนเดียวนอกนั้นเป็นไฟทั้งหมด เป็นยาพิษทั้งนั้นเรียกว่าหญิงกาฝากชายกาฝาก เข้ามากัดตับปัดปอดของเราให้ขาดสะบั้นลงอย่างสดๆร้อนๆทั้งที่ยังไม่ตายนั่นแหละความทุกข์ความทรมานเพราะถูกทำลายจิตใจนี้หนักขนาดไหนนั่นถึงจึงรักษา หัวใจตับปอดของเราไว้ให้อยู่คงเส้นคงวาหนาแน่นเป็นปกติโดยฐานะแห่งสามีภรรยาซื่อสัตย์สุจริตฝากเป็นฝากตายต่อกันด้วยศีลข้อนี้ นี่แหละเป็นข้อสำคัญ <coughs> ที่เราทั้งหลายจะได้รักษานี่ทานมาแล้วก็ ย้อนเข้ามาหาศีลข้อนี้ <coughs> ถ้าได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นการดีหากไม่ได้จริงๆอย่างไรศีลข้อนี้เอาให้ได้อย่างเด็ดขาด เอาอำนาจของธรรมบีบบังคับมันให้ได้ แล้วเราจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข <coughs> สามีภรรยาจะมีความสงบร่มเย็น มีมากมีน้อยเงินทองเข้าของอะไรเหล่านั้นก็จะมา เชิดชูมาเป็นเครื่องสนับสนุนในครอบครัวที่มีศีลธรรมข้อนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขร่วมเป็นร่วมตายกันได้ตลอดไป นี่แหละศีลข้อนี้เป็นอย่างนั้นให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้ขอให้มีทุกคน เวลานี้ชาวพุทธของเรารู้สึกห่างเหินต่อศีลต่อธรรมกันอย่างมากทีเดียว จึงเป็นเหตุให้เป็นห่วงเป็นใย แล้วพูดถึงเรื่องทานเรื่องศีล จากนั้นก็เรื่องภาวนา คือการอบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นเป็นการเป็นเวลาหากไม่สามารถจะทำไปได้ตลอดเวลา ขอให้มีการอบรมจิตใจ ด้วยอรรถด้วยธรรมเช่น ภาวนา วันว่างมีวันหนึ่งวันหนึ่งเช่นข้าราชการวันว่างก็ยังมี วันเสาร์วันอาทิตย์ คนทั่วๆไปก็มีเหมือนกัน สำคัญอยู่ที่น้ำใจสมัครรักใคร่หรือไม่พอใจจะทำเท่านั้นขึ้นอยู่กับใจเป็นส่วนใหญ่ เมื่อใจมีความรักใคร่ใฝ่ธรรมแล้ว เวลามีมืดมีแจ้งมาตั้งแต่วันเราเกิดมาไม่หามาแย่งมาชิงเอาหน้าที่การงานของผู้ใดไปเลย แต่ที่แย่งชิงก็คือกิเลสตัณหาอาสวะภายในจิตใจของเรานี้มันกว้านเอางานของเราที่เป็นศีลไปทำไปย่ำยีตีแหลกเป็นผลประโยชน์แก่มันเสียทั้งนั้นทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีเวลาเลยมีเวลาทุ่มให้กิเลสเสียทั้งหมดมีเท่านั้นที่เราจะไม่มีเวลาสร้างคุณงามความดีขึ้นมาภายในตัวของเรา ความดีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้ตรัสรู้เพราะความดีเพราะธรรม ได้มาเป็นศาสดาสอนพวกเราทั้งหลายนี่ก็เพราะธรรมได้ตรัสรู้ธรรม ขึ้นมาแดนพ้นทุกข์เลิศเลอที่สุด คือแดนที่พระพุทธเจ้าทรงไว้ได้แก่มรรคผลนิพพานอันสุดยอดนั่นแหละ ธรรมนั้นแหละมาสั่งสอนพวกเราทั้งหลายด้วยความเมตตา เราควรที่จะเชิดชูบูชาพระพุทธเจ้าที่ท่านโปรดเมตตาประทานธรรมไว้แล้วมาปฏิบัติให้ได้เป็นศักดิ์ศรีดีงามแก่ตัวของเราที่เกิดมาในชาติเป็นมนุษย์นี้ เพราะชาติเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่เป็นของแน่นอน แน่นอนเฉพาะชาติที่เรากำลังเป็นมนุษย์อยู่เท่านั้นพอตายลงไปแล้วเปลี่ยนแปลงได้ทั้งทางสูงทางต่ำเปลี่ยนไปได้ทันที ออกจากอัตภาพนี้แล้วถ้าเราสร้างบาปสร้างกรรมแล้วจะเปลี่ยนจากบาปภาพของมนุษย์ที่ตายแล้วนี้ไปเป็นซากเปรตซากผีซากสัตว์นรกไปได้อย่างง่ายดายเพราะอำนาจแห่งวิบากกรรมผัน ให้ไป หมุนให้ไปฉุดลากให้ไป อย่างหนึ่งก็แปรสภาพจากความเป็นอยู่นี้แล้วตายไปผู้มีบุญมีกุศล เปลี่ยนภพนี้ไปเป็นเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมไปได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอัตภาพนี้เป็นแน่ใจได้แต่เวลามีชีวิตอยู่เท่านั้นท่านจึงสอนให้สร้างคุณงามความดีไว้ให้ดี อย่าปล่อยตัวอย่าลืมเนื้อลืมตัว ความลืมเนื้อลืมตัวเป็นเรื่องของกิเลสหลอกคนต้มตุ๋นคน ไม่ใช่เรื่องของธรรม ถ้าเรื่องของธรรมแล้วท่านไม่ให้ประมาทเกิดมาเป็นมนุษย์นี่แล้วเป็นบุญกุศลของเราแล้วที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพราะอำนาจแห่งบุญกรรม จะมาเกิดลอยๆไม่ได้ <coughs> ไม่มีสัตว์ตัวใดที่จะเกิดอย่างลอยๆต้องเกิดด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมเหมือนกันหมดบรรดาสัตว์โลกทั่วไตรโลกธาตุนี้เกิดด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมเหมือนกันหมด <coughs> กรรมดีพาไปเกิดที่ดีกรรมชั่วพาไปเกิดที่ชั่ว กรรมชั่วหนักเบามากน้อยไปเกิดตามสถานที่นั้นๆได้รับความทุกข์ความทรมานมากน้อยตามอำนาจแห่งกรรมชั่วของตน ผู้สร้างกรรมดีก็ไปเกิดในสถานที่ดีตามอำนาจแห่งบุญกรรมของตนที่สร้างไว้มากน้อยเพราะจิตไม่เคยตาย จิตไม่มีป่าช้า <coughs> ร่างกายแตกแตกจริงแต่ร่างกายแต่ใจที่สิงอยู่ภายในร่างนั้นไม่แตกออกจากร่างกายที่แตกที่ตายนี้แล้วไป ปฏิสนธิวิญญาณเข้าในร่างใหม่ตามอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของตนที่สร้างไว้มากน้อยเพียงไร ตลอดไปเหมือนกันหมดท่านจึงสอนไม่ให้ประมาท ถ้าอยากจะให้ดีหรือคงเส้นคงวาหนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆก็ต้องสร้างบุญสร้างกรรมนี่คือสร้างความมั่นคงแห่งใจของตน ไว้เสมออย่าพากันลืมเนื้อลืมตัว ศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาชั้นเอกที่สุดแล้วหาที่ต้องติไม่ได้ <coughs> ไม่มีอะไรจะต้องติถ้าเราปฏิบัติตามภาคที่สอนไว้นะ <coughs> คือมีแปลนแล้วให้เดินตามแปลนได้แก่การปรับปรุงตัวเองไปตามแปลนนั้นๆผลจะได้รับ ในไปเกิดในสถานที่ดีที่ชั่วตามอำนาจแห่งกรรมการกระทำของตนนี่พูดถึงเรื่องความดี เราสร้างความดีอย่างนี้เรียกว่าเราสร้างหลักเกณฑ์สร้างบ้านสร้างเรือนให้ใจของเรา สร้างตึกสร้างหอปราสาทราชมณเฑียรให้ใจของเราตายแล้วไปสวรรค์เอาสวรรค์ใครไปปลูกไปสร้างไว้ ชั้นใดก็ตามหอปราสาท <coughs> อยู่บนสวรรค์มีเต็มไปหมดแต่เป็นหอปราสาทของเขาที่เขาสร้างบารมีแล้วเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของเขาต่างหากจะเป็นของเราไม่ได้ถ้าเราไม่สร้าง เพราะฉะนั้นเราจึงสร้างบุญสร้างกรรมเพื่อตัวของเราตั้งแต่บัดนี้นี่แหละคือการสร้างหอปราสาท เป็นที่อยู่ที่อาศัยที่สวยของเราที่จะเกิดในภพต่อไปแต่สร้างความดีขึ้นมากไปตายไปแล้วก็ไปเกิดในบนสวรรค์สวรรค์นั้นไม่ต้องสร้าง เรียกว่า ของทิพย์เกิดแล้ว ปราสาททิพย์เกิดขึ้นแล้ว ชั้นใดก็ตามจะเป็นปราสาทหลังใหญ่หลังเล็กขนาดไหนขึ้นอยู่กับการกระทำของตนที่ทำได้มากน้อย ปราสาททิพย์ซึ่งเป็นผลแห่งการทำดีนี้จะปรากฏขึ้นสำหรับผู้นั้นผู้นั้นคนอื่นไปอยู่แทนไม่ได้ ไปจับไปจองไปยึดไปถือกรรมสิทธิ์ไปคดไปโกงกันไม่ได้ นี่เรียกว่าบาปของใครบุญของคนนั้นคนนั้นไปเสวยเองเช่นหอปราสาทมีน้อยเมื่อไหร่ ในสวรรค์แต่ละชั้นละชั้นแต่เป็นหอปราสาทของ ชาวเทวบุตรเทวดาทั้งหลายที่สร้างไว้สำหรับตนแล้วไปเสวยจำเพาะตนจำเพาะตน เราก็ต้องได้สร้างหอปราสาทจากคุณงามความดีคือการสร้างบุญสร้างกุศลนี้ไว้สำหรับเรา แล้วก็จะกลายเป็นปราสาททิพย์ขึ้นต่อสำหรับรับรองเราในสวรรค์ชั้นนั้นๆนี่ ท่านจึงให้สร้างเสียตั้งแต่บัดนี้